สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมภ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Payakorn นะคะ ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาพิจารณาดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ในช่วงเดือนกันยายนปี 2567 นี้ ถือว่าเป็นเกณฑ์ดวงชะตาที่น่าจับตามองอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ชาวกุมภ์จะได้ประสบพบเจอกับด้านที่ดีและด้านที่ต้องพึงระมัดระวัง รวมไปถึงบางคนก็จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน ซึ่งชาวลัคนาราศีกุมภ์คะ ในด้านดีนั้น สมัยก็ได้จัดทำคลิปวิดีโออัปโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมรับฟังสามารถไปย้อนชมย้อนฟังกันได้ค่ะ และในคลิปวิดีโอนี้สมัยจะขอพูดถึงอุปสรรคปัญหาที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณ ซึ่งอุปสรรคปัญหาหลักๆมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ประการ ชาวลัคนาราศีกุมบางท่านอาจจะเจอปัญหาเดียวนะคะ แต่บางท่านก็อาจจะเจอทั้ง 3 ปัญหาพร้อมๆกัน ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกคนทุกท่านดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทต้องรอบคอบอยู่เสมอ และสมัยเองก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกปักรักษา และคุ้มครองดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ สำหรับ 3 สิ่ง 3 ประการ ที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์อาจจะได้ประสบพบเจอในช่วงเดือนกันยายน ปี 2567 นี้ ประการที่ 1 เรื่องที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์เป็นคนที่มีไอเดียมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แต่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยระมัดระวังและค่อนข้างที่จะประมาทในการดำเนินชีวิต ดังนั้นการถูกหลอกถูกโกงอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายต่อตัวคุณค่ะ คนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคนที่คุณเคยไว้ใจ คนที่คุณเชื่อใจได้ ในช่วงนี้เขาอาจจะไม่สามารถจะเชื่อใจได้แล้วนะคะ เขาอาจจะเข้ามาหลอกมาลวงคุณหรือมาเอารัดเอาเปรียบคุณก็เป็นไปได้ ชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับความไว้ใจค่ะ โดยมากก็จะเป็นคนใกล้ตัวคนที่สนิทสนมกันคนรู้จักกัน ชาวกุมบางคนนะคะ มีเพื่อนมาขอหยิบยืมและเพื่อนเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่สนิทด้วย นัดหมายกันดิบดีว่าจะคืนให้คุณสิ้นเดือนหรือว่าวันนั้นวันนี้ แต่สุดท้ายพอถึงช่วงที่เขาจะต้องคืนกลับหายเงียบไปค่ะ เครือญาติบางคนอาจจะมาขอหยิบยืม คุณอาจจะรู้สึกลำบากใจ และสุดท้ายเขาก็อาจจะเชิดเงินคุณไปเฉยๆค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมต้องพึงระมัดระวังนะคะ จะให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้ ให้พึงระลึกถึงคำพูดของสมายว่าคุณมีเกณฑ์จะถูกหลอกถูกโกง ก็ต้องรอบคอบกันสักหน่อยนะคะ จะเป็นการทำสัญญาหรือว่าการปฏิเสธการกู้ยืมไปเลยก็ได้ คุณพิจารณาเอาตามความเหมาะสมนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนอกเหนือจากเรื่องของการเงินการทองและผลประโยชน์แล้ว บางทีคุณอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบในแง่มุมของการทำงานอย่างเช่น ถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของเวลาในเรื่องของแรงค่ะ เพื่อนร่วมงานกินแรงกินเวลาคุณ ทำงานน้อยกว่าคุณลักษณะนี้เป็นต้น ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่พูดได้ยากนะคะแล้วก็มักจะเจอกันในทุกองค์กรทุกหน่วยงาน มันจะมีคนประเภทนี้ค่ะที่อาจจะลอยนวลอยู่แล้วเราก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ ได้แต่ก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป ชาวลัคนาราศีกุมก็ต้องใจเย็นๆนะคะ พยายามควบคุมอารมณ์ให้ดีอย่าเอาอารมณ์มาเป็นใหญ่ค่ะ สิ่งไหนที่มันเป็นหน้าที่ของเราทำสิ่งนั้นให้เต็มที่ เท่านี้เป็นพอค่ะ สำหรับประการต่อมาประการที่2สิ่งที่ถือว่าเป็นอุปสรรคและปัญหาต่อชาวลัคนาราศีกุม ในระยะเดือนกันยายนปี 2567 นี้ นั่นก็คือด้านการงานค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะงานที่คุณหยิบจับทำอยู่มีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหา หากคุณเป็นพนักงานบริษัทพนักงานประจำข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะที่เวลาที่คุณส่งมอบงานให้กับหัวหน้าได้ตรวจงานหรือส่งมอบงานให้กับลูกค้าอาจจะเจอการตีกลับอาจจะต้องเจอกับการแก้ไขค่ะ ลูกค้าจะยังไม่โอเคในทันทีหัวหน้างานอาจจะยังไม่ให้คุณผ่านในทันทีนะคะ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกุมต้องคอยแก้ไขงานซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือได้เจอกับการปฏิเสธทางการงานค่ะมันเป็นไปได้หลายรูปแบบ ชาวลัคนาราศีกุมถ้าเกิดว่าโดนการตีกลับก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะกลับมาแก้ไขกลับมาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้ หรือชาวกุมบางคนนะคะที่กำลังสัมภาษณ์งานแล้วถูกปฏิเสธ ยังไม่ได้ถูกเรียกงานนะคะหรือยังไม่ได้เรียกมาเซ็นสัญญาว่าจ้างงานก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปค่ะ โอกาสของคุณยังไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้นะคะ แม้ว่ามันอาจจะมาช้าหน่อยแต่ก็ขอให้คุณอย่าท้ออย่าถอยค่ะ สมัยก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเพื่อให้คุณได้มีกำลังใจกัน และประการต่อมานะคะชาวกุมจะต้องนึกถึงความสำคัญของคุณภาพมากกว่าปริมาณค่ะ เวลาที่คุณจะหยิบจับทำงานอะไรก็ตามงานเหล่านั้นควรจะมีคุณภาพได้มาตรฐาน อย่าเน้นเอาแต่ด้านปริมาณเพียงอย่างเดียวก็ต้องขอบอกขอเตือนกันไว้เพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาในอนาคตนะคะ นอกจากนั้นอาจจะเป็นช่วงที่คุณไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองและคนในครอบครัว งานค่อนข้างเยอะงานค่อนข้างยุ่งถูกเรียกใช้ถูกไหว้วาน จนกลายเป็นว่าชาวลัคนาราศีกุมแบ่งเวลาให้กับตัวเองและคนที่คุณรักไม่ค่อยได้ มีเวลาน้อยลงส่งผลกระทบต่อคุณในด้านนี้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องจัดการวางแผนในด้านการงานให้ดีนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหา ประการที่ 3 ชาวลัคนาราศีกุม สิ่งที่เป็นอุปสรรคสิ่งที่เป็นปัญหาต่อคุณที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายน ปี 2567 นี้นั่นก็คือ ด้านคำพูดคำจาค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์คะ คำพูดถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมาก บางทีคุณต้องการจะสื่อสารอะไรกับใคร ผู้ฟังหรือคนที่รับสารนั้นอาจจะเข้าใจผิดเพี้ยนไปจากที่คุณตั้งใจจะสื่อความหมายก็เป็นไปได้ ประการแรกเลยคุณต้องพยายามรวบรวมคำพูดของตัวเองให้ดีค่ะ คิดก่อนพูด และพยายามนึกถึงใจเขาใจเรา อย่าพูดอะไรที่มันกระทบหรือส่อเสียดทำให้ผู้ฟังรู้สึกไม่ดีเด็ดขาดนะคะ ปัญหามันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในระยะนี้ แต่มันอาจจะเป็นปัญหาฝังลึกเป็นระยะยาวเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังคำพูดของตัวคุณให้ดีค่ะ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์จะเกิดศัตรูจากการพูดการเจรจา ช่วงนี้นะคะ ยกเว้นหรือว่าหลีกเลี่ยงการพูดหยอกล้อทีเล่นทีจริงไปได้เลยนะคะ แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณเคยหยอกล้อพูดทีเล่นทีจริงกับบางคนได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าในระยะนี้คุณจะทำแบบนั้นได้เหมือนเดิมนะคะ เขาอาจจะมีอารมณ์ที่เปลี่ยนไปหรือเขาอาจจะมีความคิดต่อคุณในแง่ลบหรือเปลี่ยนไปเลยก็ได้ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ก็ต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบเรื่องนี้ให้มาก รวมไปถึงหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น การพูดถึงบุคคลที่3อย่าพยายามพูดถึงในแง่ลบนะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังค่ะ บางทีคำพูดของคุณอาจจะทำให้คุณและอีกคนหนึ่งต้องผิดใจกันได้เลย เกิดความเสียหายต่างๆนานาค่ะ รวมไปถึงชาวลัคนาราศีกุมภ์ถ้าไม่ได้ไว้ใจ หรือไม่มั่นใจอะไรนะคะ ก็อย่าไปรับปากค่ะ การที่คุณไปรับปากเท่ากับเป็นข้อผูกมัดแล้วนะคะ รับปากว่าจะทำสิ่งนั้นให้ รับปากว่าจะมอบสิ่งนี้ให้ ถ้าไม่มั่นใจว่าจะทำแบบนั้นได้จริงๆ ก็อย่าพูดรับปากใครค่ะ สมัยก็อยากจะบอกอยากจะกล่าวอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีกุมภ์ไว้ในจุดนี้นะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็น3สิ่ง3ประการ ที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์ต้องพยายามระมัดระวัง อย่าให้เกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้ค่ะ เพราะถ้าได้เกิดขึ้นแล้วมันอาจจะส่งผลกระทบต่อคุณเป็นระยะเวลายาวนานค่ะ ชาวกุมภ์บางคนอาจจะเจอเพียงปัญหาเดียวอย่างที่สมัยบอกไป หรือบางคนอาจจะเจอทั้ง3ปัญหานะคะ ก็ขอให้คุณอดทนรอบคอบ และอย่างไรก็ตามอยากจะให้คุณนั้นคิดดีทำดีประพฤติดีค่ะ สิ่งดีๆจะเกื้อหนุนดวงชะตาอย่างแน่นอน คร่าวๆเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ